สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ รู้สึกหายไปนานมากเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าจะกลับมาพร้อมกับ topic ที่หลายๆ คนก็อาจจะกำลังสงสัยกันอยู่เหมือนกันว่า เมื่อไหร่ญี่ปุ่นจะเปิดประเทศให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆสักที เพราะเราก็เชื่อว่าก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันที่กำลังรอมาเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยยกเลิกขั้นตอนกระบวนการที่น่าปวดหัวทุกอย่างไปแล้วเนี่ย เชื่อว่านักท่องเที่ยวจะต้องเข้ามาเยอะแน่นอนค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกวันพุธค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็อาจจะหายไปนานหน่อยนะคะ คราวนี้จะ พยายามกลับมาทำให้ได้แบบประจำทุกอาทิตย์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ทีนี้ต้องขอเล่าสาเหตุที่มาที่ไปก่อนละกันว่าทำไมเราถึงอยากทำคลิปนี้ค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่ช่วงโควิดใช่ไหมที่ญี่ปุ่นมีการนโยบายปิดประเทศอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยาวมาจนถึงล่าสุดนะวันนี้เนี่ย ในญี่ปุ่นเนี่ยวันพุธก็คือวันนี้ใช่ไหมคะที่ลงคลิปหรือว่าวันอังคารหรือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น week แรกเป็นวันใน week แรกที่คนญี่ปุ่นหลายๆคนเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานตามปกติหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีวันหยุดยาวของญี่ปุ่นค่ะช่วงซัมเมอร์ก็คือเป็น summer break หรือว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโอบงเนาะ ซึ่งวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนหลายๆคนเนาะเราเองก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือขับรถจากโตเกียวค่ะ ลงไปข้างล่างไปเรื่อยๆ ไปจนถึงชิซูโอกะ แล้วเราก็ไปแวะบ้างตามโยโกสุกะบ้างไปตามเมืองนู้นเมืองนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือในเส้นทางเดิมที่เราใช้เดินทางบ่อยๆ เป็นประจำทุกวันหยุดอะ ตั้งแต่ก่อนโควิด มาจนถึงปิดโควิด แล้วก็จนถึงณปัจจุบันอะที่หลาย ๆ ที่เขาเริ่ม recover จากโควิดกันแล้วอะบอกตรงๆว่าญี่ปุ่นมันยังมีความเหงาๆ ความอึนๆ ความเงียบๆ ความร้านเจ๊ง
ความแบบร้านไม่ค่อยเปิด ความร้านปิดเร็ว ความหาร้านอาหารให้กินข้าวก็หายากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วคือถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูคลิปนางาซากิใช่ไหมคะที่เราเดินรอบๆเมืองนางาซากิ ในช่วงนั้นน่ะเราพาไปเที่ยว Golden Week ช่วง Golden Week เป็นวันหยุดยาวที่ใหญ่มากเหมือนอารมณ์ประมาณสงกรานต์บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังไม่ได้แบบคึกคักมากเท่าที่ควร ร้านรวงอะไรต่างๆ ตามในเมืองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปิดค่อนข้างเยอะ แล้วก็เปิดแค่แบบช่วงไชน่าทาวน์แค่ช่วงนั้นเวิร์งนั้นเวิร์งเดียวส่วนที่อื่นๆ รอบๆนั้นก็คือแบบเปิดบ้างปิดบ้างหรือว่าแบบส่องกระจกไปอ้าวเขาแบบเลิกกิจการไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ มันเป็นอารมณ์นี้นะครั้งที่ไปทริปล่าสุดก็ยังเป็นอารมณ์นี้อยู่ ตามเมืองใหญ่ๆของญี่ปุ่นอ่ะมันก็ไม่ได้กระทบหนักมากเท่าไหร่โดยเฉพาะโตเกียวที่เงินมันเข้ามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่อ่ะมันไม่ได้ทำให้เห็นว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย นอกจากร้านเจ๊งเอามีร้านเจ๊งก็มีธุรกิจใหม่มาทับที่แทนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราออกไปนอกเมืองปุ๊บอะเราจะเห็นได้เลยว่าแบบคือมันไม่ไหวแล้วจริงๆ แล้วมันก็เลยกลายเป็น topic ที่คนค่อนข้างจะพูดกันเยอะค่ะในญี่ปุ่นนะตอนนี้ว่า เอ๊ะเมื่อไหร่ที่ญี่ปุ่นจะกลับมาเปิดประเทศให้คนต่างชาติเข้ามาง่ายขึ้นสักทีเพื่อเศรษฐกิจมันจะได้ run ต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นพูดบ่อยหรือเปล่า แต่คนญี่ปุ่นรอบๆตัวเราอะเขาพูดบ่อย มันก็เลยลามมาถึงเราลอง list ค่ะ ว่าปัญหาที่เกิดจากการปิดประเทศแบบ ยาวขนาดนี้ของญี่ปุ่น แล้วก็ดูเหมือนจะไม่เปิดสักทีเนี่ย มันมีผลกระทบด้านไหนบ้าง ด้านแรกที่เราเล่าไปให้ฟังก็คือเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมคะ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งค่ะ ด้วยความที่เราเองเนี่ยก็อยู่ในแวดวงการศึกษา อุ้ยไม่อยากจะพูดเลยค่ะ เวลาพูดเราก็เขินเนาะ เพราะเราก็ไม่ใช่อาจารย์ศาสตราจารย์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เราก็ทำงานแบบ เราก็เป็นครูอะแล้วก็ก็มีเพื่อนที่รู้จักกันหลายๆคนที่เป็นครูเหมือนกัน แล้วก็จะมีเพื่อน เพื่อน <laughs> เพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งอะค่ะที่เขาเป็นนักศึกษา แล้วเขาจะมาสอนภาษาอังกฤษในประเทศญี่ปุ่นผ่านโครงการพวกเจ็ตอะไรอย่างเงี้ย คือจะเป็นโครงการที่แบบเอาคุณครูจากฝั่งอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเข้ามาสอนที่โรงเรียนในประเทศญี่ปุ่นเนาะ เป็นครูผู้ช่วย เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอะไร contract ประมาณ 1 ปีหรือ 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป ซึ่งโรงเรียนในประเทศญี่ปุ่นนะคะก็จะได้ benefit จากโครงการนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า เด็กๆนักเรียนเนี่ยเขาก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษกับครูที่พูดภาษาอังกฤษจริงๆ ที่ไม่ใช่แบบในคลิปที่คนเขาชอบแซวกัน
This is my mother.
その mother の発音が悪い。This is my father.
This is my
This is
Jijinju.
my father.
This is my father.
Good, very good だよ。
ซึ่งแน่นอนว่าโครงการนี้อะค่ะตั้งแต่โควิดปุ๊บครูที่เขาหมด contract กับโครงการนี้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมคะแล้วครูที่เขารอที่จะมาโครงการนี้นักศึกษาที่เขารอเนี่ย ก็เข้ามาไม่ได้ดังนั้นในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตามโรงเรียนเนาะครูที่สอนภาษาอังกฤษที่พูดภาษาอังกฤษแบบจริงๆอะ ก็จะน้อยลงคือไม่พอ มันก็เป็นค่าเสียโอกาสละกันของนักเรียนที่นี่อะเนาะเพราะมัน3ปีอะก็คือถ้าขึ้นม.4 ก็คือจะจบม.6 แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่3ค่ะก็คือนอกแวดวงของการศึกษาภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็พนักงานที่เป็นคนต่างชาติก็กระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะในเมื่อประเทศเนี่ยปิด ไม่รับคนต่างชาตินักท่องเที่ยวอะไรเข้ามาดังนั้นพนักงานที่เป็นต่างชาติที่ทำงานโดยตรงกับนักท่องเที่ยวหรือว่าทำงานโดยตรงกับการใช้ทักษะทางภาษาในการสื่อสารเนี้ยมันก็มีหน้าที่น้อยลงมันก็ทำให้บริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยก็ต้องแบบ ยกเลิกพนักงานเหล่านั้นไป แล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะ จากที่เราไปเจอบทความมาก็คือบทความของนิเกอิเอเชียนะคะเขาบอกว่าการที่ญี่ปุ่นอ่ะปิด border แบบนี้ค่ะในระยะเวลาที่นานมากๆ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่เปิดแต่ก็มีแบบ limitation ต่างๆ เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้กลุ่มนักเรียนค่ะ กลุ่มนักเรียนที่เขา รอเวลาที่จะมาเรียนต่อที่ญี่ปุ่น ได้ทุนแล้วแต่ว่าเข้ามาไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแบบค้างเติ่งอะ เออมันคือค้างอะค้างแบบฉันจะทำยังไงฉันจะไปไหนดีอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีบางคนเนาะที่บอกว่าอ้าวก็ทำไมไม่เปลี่ยนประเทศล่ะประเทศอื่นเขาก็เปิดทำไมต้องมาญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยแต่เราอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนเนาะที่แบบจะสามารถเอ้ยไปประเทศนี้ดีกว่าไปประเทศนั้นดีกว่าไปอย่างนั้นดีกว่าไปอย่างนี้ดีกว่าชีวิตจริงอะมันไม่ได้กระโดดจากที่ A ไปที่ B ที่ B ไปที่ C ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะแล้วนักเรียนที่เขา เรียนศิลป์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคือเขามาทางนี้แล้วอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆจะให้เขาไปเยอรมันเหรอ จะไปฝรั่งเศสเหรออะไรเงี้ยคือเหมือนทุกอย่างมันก็ต้องไปเริ่มใหม่ ดังนั้นมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทุนในการเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะสำหรับตอนนี้ค่ะสำหรับสถานการณ์ในญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อปีไม่กี่เดือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะรัฐบาลเขาก็เหมือนเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ ภายใต้เงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนด แน่นอนว่าเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวอะไรมากมายเท่าไหร่ นอกจากคนที่มีเวลามีเงิน หรือว่าคนที่แบบอยากมามากๆโคตรๆสุดๆจริงๆอะไรเงี้ยเขาถึงจะมาใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาดูสถิติกันดีกว่าค่ะว่าตั้งแต่เดือน June เนาะที่ญี่ปุ่นเขาเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยที่มี limitation หลายๆอย่างเนี่ยมีนักท่องเที่ยวกี่คนค่ะ คือตั้งแต่กลางๆเดือน June ใช่ไหมคะยาวมาจนถึง July ก็คือเดือนที่ผ่านมา2เดือน1เดือนครึ่งสิรวมกันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาทั้งหมด 8,000 คนค่ะ แล้วก็มีอีกประมาณ 8,500 คนค่ะที่ยื่นขอวีซ่าแล้วก็จะเดินทางมาในช่วงเดือนสิงหาก็คือช่วงเดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาเนี่ยก็จะมีอีกประมาณ 8,500 คน แต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่น่าสนใจและสิ่งที่เราแบบก็ช็อกอยู่ประมาณหนึ่งก็คือ มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราควรจะแบบพาดพิงหรืออะไรหรือเปล่านะแต่ว่า คือเขาก็เป็นคนญี่ปุ่นนั่นแหละแล้วเขาก็จะทำหน้าที่ไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นคนทั่วๆไปในญี่ปุ่นเนี่ยค่ะว่าคิดยังไงกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ล่าสุดที่เราแบบแวบเข้าไปเจออะก็คือเขาพูดเรื่องที่ว่าคนญี่ปุ่นน่ะคิดยังไงกับการเปิดประเทศแล้ว surprisingly คนญี่ปุ่นหลายๆคนตอบว่าเขาไม่ต้องการให้เปิดประเทศเพราะเขากลัวว่าคนต่างชาติอ่ะจะเอาเชื้อโคโรนาเข้ามาในประเทศหรือว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาพูดให้ฟังก็คือเขากลัวว่า คนต่างชาติโดยเฉพาะฝรั่งที่เขาพูดกันนะบอกว่าแบบฝรั่งคนที่มาจากทางนู้นน่ะเขามักจะไม่ใส่แมสแล้วมันทำให้แบบเป็นการแพร่กระจายของเชื้อเยอะขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งพูดตรงๆว่าตอนเราดูคลิปนั้นน่ะเรารู้สึกเศร้าอะ <laughs> เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบ 2022 แล้วเนาะทำไมถึงยังคิดว่าเป็นคนต่างชาติจะเอาเชื้อเข้ามาในประเทศได้อยู่ทั้งๆที่คนของประเทศตัวเองอะ่ะก็เดินทางไปที่อื่นเป็นว่าเล่นอะ่ะ แต่ว่ามันมี MVP อยู่คนหนึ่งค่ะ คนนี้คือเราแบบเราขอปรบมือให้เลยนะ คือเขาบอกว่าเขาพูดประมาณว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับการที่ญี่ปุ่นเปิดประเทศ แล้วเขาก็คิดว่าควรจะเปิดประเทศด้วย เพราะว่าญี่ปุ่นอะ ไม่ได้ take it serious ตั้งแต่ ต้น เราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆ ช่วงที่คนยังไม่รู้จะรับมือกับมันยังไง แล้วทุกคนก็เริ่ม isolation เริ่มมี quarantine อะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ประเทศญี่ปุ่นยังคงเป็นประเทศเดียวที่รถไฟยังคงแน่นอยู่แยกชิบูย่าก็คนยังแน่นอยู่ การออกไปทำงานทุกอย่างทุกคนก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่รับมือกับโควิดช้ากว่าที่อื่นมาก เขาก็บอกว่าดังนั้นมันแบบมันเป็นเรื่องที่ตลกมากอะที่อยู่ดีๆ คนญี่ปุ่นจะมา take it serious ตอนที่แบบทุกอย่างมันซาลงแล้ว ตอนที่มีวัคซีนแล้ว แล้วเขาก็ให้คำพูดอีกคำหนึ่งที่เราคิดว่ามันจี๊ดมากๆเลย ก็คือเขาบอกว่า COVID is not a foreign issue ก็คือโควิดอะมันไม่ใช่ปัญหาของ แบบต่างชาติ มันไม่ใช่เรื่องของต่างชาติ แต่มันคือเรื่องของ คนทุกคนในโลกของทั้งโลก ดังนั้นถ้ามันมีโควิดเกิดขึ้นในที่อื่นๆ มันก็ต้องเกิดขึ้นในญี่ปุ่นด้วย ซึ่งมันก็คือแบบ เอ้ย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะคิดได้แล้วป่ะ <laughs> แต่ทำไมแบบคำตอบของหลายๆ คนมันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างต้องโทษต่างชาติอะทั้งๆที่เอาจริงๆนะ เราเดินในโตเกียวเนี่ยค่ะ ณ ตอนนี้ที่ต่างชาติเข้ามาแค่ 8,000 คนต่อ 1 เดือนครึ่ง คนญี่ปุ่นไม่ใส่แมสก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ คือเราไม่ได้จะพูดว่าเราไม่สนับสนุนให้คนถอดแมสหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือเราเชื่อว่ามันแล้วแต่วิจารณญาณของทุกคน แต่เรามีความรู้สึกว่าการที่คนญี่ปุ่นเขามาอ้างว่าไม่อยากให้คนต่างชาติเข้ามา เพราะว่าคนต่างชาติไม่ใส่แมสอะอันนี้มันแบบ อ้าวแล้วคนญี่ปุ่นที่ไม่ใส่แมสอะหรือว่า คนญี่ปุ่นที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเขากลับมาแล้วเขาก็เอาเชื้อเข้ามา เราจะทำยังไงกับเขาอะหรือเขาหมายถึงว่าคนที่เป็นคนญี่ปุ่นอะไม่ผิดทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกเพราะเขาเป็นญี่ปุ่น แต่พอเป็นต่างชาติปุ๊บแบบผิดหมดเลย อย่างนี้หรือเปล่าทีนี้ค่ะเราลองมาดูเหตุผลดีกว่าว่าทำไมญี่ปุ่นนะถึงได้ยังแบบไม่เปิดประเทศให้เหมือนกับคนอื่นสักทีทำไมยังต้องมีความแบบกล้ากล้ากลัวๆยังมีความกลัวแบบ ถ้าให้พูดภาษาของเราก็คือความประสาทแดกกับโควิดอะไรขนาดนี้อยู่ทั้งๆที่ที่อื่นทั้งโลกเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะแบบ calm กับเรื่องนี้แล้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะ สาเหตุแรกอย่างที่เราพูดไปในคลิปก่อนเนาะก็คือเรื่องของ Super Age Society ค่ะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีประชากรสูงอายุเยอะที่สุดในโลก ก็ไม่แปลกที่เขาจะกลัว แน่นอนว่าคนในรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เด็กกันเนาะ <laughs> ก็คือประชากรสูงวัยเนี่ยก็คือพูดตรงๆว่าเขาก็เป็นกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะค่ะมันก็เลยทำให้ประชากรส่วนใหญ่ที่เป็นส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะเขามีความรู้สึกว่าโควิดมันน่ากลัว ดังนั้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นการแบบทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะเขารู้สึกกลัวเขารู้สึกไม่มั่นคงรัฐบาลก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่เอาดีกว่าเพราะฐานเสียงฉันคือคนกลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้การเปิดประเทศมันยากมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราเชื่อว่ารัฐบาลก็รู้แหละว่าสถานการณ์การเงินการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นมันไม่ได้ดี แต่ว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะแบบ maintain ฐานเสียงของเขาไว้มั้งนะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของ media ค่ะ เราพูดตรงๆเลยว่า media มีส่วนในการสื่อสารกับคนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ ความรู้สึกของเราเลยก็คือเท่าที่เราสัมผัสคนญี่ปุ่นมา คนญี่ปุ่นเชื่อข่าว คือเราไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะ หลายๆคนก็มี critical thinking นั่นแหละ แต่ว่าโดยธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วว่าคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ได้มีความรู้สึกไม่ไว้ใจข่าว อย่างเช่นตัวอย่างที่เราพูดบ่อยๆบ่อยๆมากๆก็คือรายการญี่ปุ่นรายการดังมากๆรายการหนึ่งที่เขาเหมือนแพร่ข่าวอะว่าการพูดภาษาอังกฤษทำให้เชื้อโควิดมันกระจายได้ง่ายกว่าการพูดภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าภาษาอังกฤษคนพูดใช้พลังปอดเยอะกว่าอ้าปากเยอะกว่า แล้วก็ใช้พลังลมเยอะกว่า แล้วเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าการพูดภาษาญี่ปุ่นว่าこれはペンですมันใช้ลมน้อยกว่า แล้วก็เปรียบเทียบว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษว่า this is a pen มันใช้ลมเยอะกว่า มันทำให้น้ำลายหรือว่าอะไรเงี้ยออกมาเยอะกว่า แล้วแบบคือเปรียบเทียบกันอ่ะ คือเห็นได้ชัดมากเลยว่าตอนเขาพูดว่า this is a pen อ่ะเขาแบบ this is a pen <laughs> this is a pen เขาเรียกว่า pen this แล้วถามว่าแบบคนที่พูดภาษาอังกฤษคนไหนอะที่มันจะพูดว่า this is a pen อย่างเงี้ยบ้าป่ะถ้าบอกว่าภาษาญี่ปุ่นมันนุ่มนวลกว่า มันนิ่มกว่า มันทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้น้อยกว่าจริงๆอะลองไปดูตามอิซากายะปะพวกลุงๆที่มันเมาแล้วมันก็ตะโกนแหกปากโวยวายกันตามร้านอิซากายะต่างๆ หรือว่าบนรถไฟหรือว่าตามสถานที่ต่างๆ คนญี่ปุ่นที่แบบ เด็กๆวัยรุ่นที่เขาเล่นกันสนุกสนานแล้วเขาก็พูดกันเสียงดังอย่างเงี้ย อันนั้นเขานุ่มนวลปะ แต่แน่นอนว่าหลังจากนั้นก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลใช่ไหมคะโดนไปเยอะเหมือนกันรายการนั้นเขาก็ออกมาขอโทษอะไรเงี้ยแต่ว่า message ที่มันส่งไปแล้วอ่ะคือมันได้สร้างความเข้าใจคนไปแล้วอ่ะมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้ว ขอโทษก็คือส่วนขอโทษ แต่จะกลับไปบอกทุกคนว่าเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เปลี่ยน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 อย่างเงี้ย มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นแล้วไง ดังนั้นเราคิดว่าสื่อญี่ปุ่นก็มีความสำคัญมากๆเกี่ยวกับการปล่อยเรื่องของแบบความเชื่อเรื่องของข้อมูลที่มัน bias อะไปสู่ประชาชนเหมือนกัน สุดท้ายนี้ค่ะวนกลับมาที่คำถามชื่อเรื่องใช่ไหมคะว่าสรุปแล้วญี่ปุ่นจะเปิดให้เราเข้ามาได้ง่ายๆเมื่อไหร่คำตอบเลยก็คือยังไม่รู้ แล้วก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ แต่ว่าล่าสุดเนาะเขาก็มีข่าวนะว่ารัฐบาลจะเปิด e-visa ให้กับประเทศอย่างอเมริกาแล้วก็แคนาดาก่อน เหมือนเป็นการทดลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะขยายต่อไปให้กับประเทศอื่น แต่มันก็เป็นคำถามต่อไปอีกว่าอ้าวแต่อย่างเราอ่ะเราเคยฟรีวีซ่านะคือเราเคยแบบ บินเข้าออกญี่ปุ่นได้แบบไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าทำไมญี่ปุ่นยังไม่แบบไม่ปล่อยวางเรื่องวีซ่าอีกหรออะไรเงี้ยก็เป็นคำถามซึ่งเอาตรงๆก็ไม่มีใครตอบได้ <laughs> ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าเมื่อไหร่ญี่ปุ่นจะเลิก สักที เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำยากมากเพราะเรามีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเราจะทำเรื่องนี้ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแล้วแต่ว่ามาตรการมันเปลี่ยนแบบแทบจะ ทุกวีคทุกเดือนดังนั้นคลิปนี้อะค่ะอัพไปแล้วอาจจะเก่าเลย <laughs> ก็ได้เนาะก็มาช่วยกันลุ้นละกันค่ะว่าเมื่อไหร่ญี่ปุ่นจะเปิดประเทศนะทุกคนจะได้มาเที่ยวแล้วเราก็จะได้แบบกลับบ้านกลับมาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยได้อย่างสบายใจไม่ต้องมายุ่งปวดหัวเรื่องเอกสารโอเคค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแชร์อะไรเนี่ยก็สามารถแชร์ข้างล่างได้นะโดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกระทบจากการที่ญี่ปุ่นปิดประเทศคนที่เป็นนักเรียนคนที่อยากจะมาหางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนที่อยากมาเที่ยวด้วยเนาะว่าแบบเลื่อนตั๋วไปกี่ครั้งแล้วได้เงินคืนกันบ้างหรือยังก็ลองมาแชร์กันได้ค่ะหรือว่าถ้าไม่คอมเมนต์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะคลิปใหม่ๆจะลงทุกวันพุธค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย